ไฮโซลูกนัทเปิดตาให้ดูชัดๆ หลังปมดราม่าโดนจวกตาบอดไม่จริง จากกรณีที่นายสิระเจนจาคะ สสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ระบุว่านายธนัทหรือไฮโซลูกนัทไม่ได้ตาบอด เอาแค่เลือดเข้าตามาหวังผลทางการเมือง พร้อมเรียกร้องให้แสดงใบรับรองแพทย์ยืนยัน หากตาบอดจริงจะควักจ่ายให้ หนึ่งล้านบาทด้านลูกนัทก็ได้โต้กลับทันทีว่าขอรับคำท้าและยินดีให้ตรวจที่ไหนก็ได้ และให้เตรียมเงินสดเอาไว้ด้วยจะเอาไปแจกคนที่ไร้บ้าน แต่หากตนเองตาไม่บอดจริงก็ยินดีจะบริจาค สิบ ล้านบาท ให้ไปแจกคนไร้บ้านเช่นเดียวกัน โดยล่าสุดเพจนารากรติยายนพิธีกรผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้โพสต์คลิปนายธนัตถ์ ธนากิจอำนวยหรือไฮโซลูกนัทซึ่งเดินทางมาออกรายการเพื่อพิสูจน์ความจริงในประเด็นดังกล่าวซึ่งตอนหนึ่งในรายการนายธนัทได้ให้พยาบาลเปิดตาข้างที่ได้รับบาดเจ็บเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นอย่างไร โดยพบว่านอกจากบริเวณคิ้วที่มีรอยบาดแผลอย่างชัดเจน พบว่าเมื่อเปิดดวงตาขึ้นมาดู พบว่าบริเวณตาขาวยังคงแดง ส่วนบริเวณตาดำจะขุ่นๆนิดๆ แตกต่างจากตาอีกข้างอย่างชัดเจน ซึ่งไฮโซลูกนัทระบุว่าเส้นประสาทตาสูญเสียไปทั้งหมดทำให้ไม่รู้สึกบริเวณดังกล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ